ก็ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะแอดมินเปิ้ลในช่อง NP ไม่มีสาระ Channel นะครับ อ๋อลืมไปนะฮะแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นที่เรียบร้อยเป็น NP Game Caster นะครับวันนี้ก็ มาเล่นกันในเกมที่มีชื่อว่า ROV นะครับตัวฮีโร่ใหม่นะครับ <coughs> Billow นะครับผม อสูรแห่งท้องทะเลนะครับ จะโหดแค่ไหนไปดูกันนะวันนี้เรามาเล่นเป็นสายฟาร์มนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ผ่านเข้ามาเจอก็ฝากคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับแล้วก็1 <coughs> คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะโอเคไปกันต่อนะครับโอเคเราก็ฟาร์มนะครับเริ่มมา ยามศึกเรายามสงบเราฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีประเด็นนะครับ ตอนนี้ยังเพิ่งเล่นตาแรกนะก็อาจจะยังไม่ชินนะยังไม่ได้ลองเล่นอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่ได้ไปดูรีวิวใครด้วยนะครับ <laughs> เห็น มันมาใหม่ก็เลยลุยนะไม่รู้ว่ามันจะเล่นสนุกหรือเปล่านะแต่ก็ค่อนข้างเล่นสนุกนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เคยลองครั้งหนึ่งตอนทดลองเล่นนะครับ <laughs> ไง ดักหน้าก่อน พี่ลิงมาไหมไม่มา เก็บพี่ลิงไม่มานะครับ <coughs> เสียงค่อนข้างแข็งแพ่งนะครับเพราะว่าตื่นเช้ามาก็มาเล่น ตี skill หนึ่งนะครับคือการพุ่งนะครับ พุ่งแล้วก็มุดน้ำนะครับ ส่วน skill สองจะเป็นการ เหมือนคล้ายๆโหมดฮอตนะครับที่จะล็อกเป้านะครับก็คือ กด skill ในระยะมันก็จะพุ่งใส่ศัตรูสองครั้งแบบฟันปุ๊บพับปุ๊บพับนะครับ ส่วน ulti จะเป็นการดันนะดันคล้ายๆซูเปอร์แมนนะครับ ดันไปในทิศทางที่เรากำหนดนะครับโอเค ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ skill หนึ่งก็จะเป็นการ พุ่งไปในทิศทางที่เรากำหนดนะครับแล้วก็มุดน้ำนะครับส่วน ถ้ากดอีกรอบจะเป็นการปาดาบไปนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวลองใช้ดู นี่แล้วก็ skill สามโอเคเก็บมาได้ combo ก็ไม่ยากนะครับ combo skill หนึ่งแล้วก็ หนึ่งได้สองรอบนะครับหนึ่งมุดน้ำแล้วก็หนึ่งอีกรอบหนึ่งนะจะพุ่งไปได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็ skill สองนะครับส่วน skill สามเอาไว้เข้าหรือไว้หนีก็ได้นะครับไม่งั้นก็ใช้ skill สามในการพุ่งเข้าก็ได้นะครับ <coughs> แล้วแต่เพื่อนๆท่านไหนที่สะดวกนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับแล้วก็แรง เพิ่งเข้ามาใหม่ก็แรงสะใจนะไม่รู้ว่าจะโดน nerf ตอนไหน <laughs> เป็นฮีโร่ใหม่นะค่อนข้างทำมาแรงนะครับ skill หนึ่งก็ประมาณนี้นะครับมุดน้ำนะครับแล้วก็ตี ตีไปตอนนี้ไม่มี mana ตีไปตีไปโอเค skill สอง ส่วน skill สองกดใกล้ๆแล้วก็จะพุ่งเสียบประมาณนี้นะครับพุ่งปาดนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ skill ตัวนี้คือ ถ้าเลือดต่ำกว่า 30% นี่เหมือน Billow จะแรงขึ้นหรือเปล่านะไม่แน่ใจ ตี skill สองปุ๊บปุ๊บนี่ ตัวกลางนะครับนี่ skill หนึ่งก็จะประมาณนี้ ulti เลยนะครับจังหวะนี้เพื่อย่นระยะนะครับจุ๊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 บโอเคเก็บมาได้นะครับ ยังไงอีกสอง ไหวไหม น่าจะ ไหวไม่ไหวนะครับเดี๋ยวออกกัน <laughs> เรายังไม่มีของนะเราจะเย็นๆนะเราจะเพิ่งตายนะ เป็นสาย fighter นะครับสายฟาร์มนะครับ แต่ถ้าเยเลน ไม่คิดว่าจะ work นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ใช้ mana น่าจะต้องเข้าป่าอย่างเดียวนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายนะคล้ายๆคิวเลนนะ skill แต่ก็ น่าจะคล้ายกันจริงๆนะ แต่คิวเลนมันจะเข้าข้างหลังมันจะแรงใช่ไหมแต่ไอ้ตัวนี้เข้าหน้าเข้าหลังก็แรงเหมือนเดิมนะครับ จุบจบจุบจบอย่าให้เลือดต่ำกว่า 30% นะบอกเลย เลือดศัตรูต่ำกว่า 30% นี่อาหารนะครับ ฟึบฟึบดักนะครับเหมือนเจอ carry โอเคจังหวะนี้ skill 1ดักหน้าแล้วก็ ulti ปึ๊บ skill 2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเก็บ1ได้ไวโอเลต เหลืออาญาแล้วก็ อะไรวะ ฟึบปั๊บปึ๊บปั๊บโอเคเก็บ2จังหวะนี้ <coughs> ไอชาตัวเดียว รอดไหมไอชารอดไหมไอชารอดนะครับลิงมาช่วยนะครับแต่ลิงตายไปโอเคแล้วก็ลูกตายไป ค่อนข้างโหดนะครับค่อนข้างเล่นดีนะตัวนี้ โอเคแรงสูงๆน่าจะต้องแบนนะ ยังไง ไม่ถึง skill 1นะครับพุ่งอีกรอบหนึ่งจะเป็นการเหมือนคล้ายๆปาคมมีดไปนะครับ แต่ก็ damage ไม่ค่อยแรงมากนะ ซึบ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 เหมือน damage จะอยู่ skill 2มากกว่านะ <laughs> ยังไง ยังไม่มีประเด็นนะจังหวะนี้ ฟาร์มไปก่อน ขอฟาร์มไปก่อน จัดไป เพื่อนโดนนะครับไปแล้วจังหวะนี้ ขอเข้าเลยแล้วกันนะ4ตัวนะจังหวะนี้ยังไงเก็บไป1แล้วก็ เก็บ2เก็บ3โอเค triple kill นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอป้อมกันเลยแล้วกัน เป็นตัวหนึ่งที่ตีป้อมค่อนข้างแรงนะครับปุ๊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 บ ถ้าป้อมต่ำกว่า 30% เหมือนมันจะไม่มีผลหรือเปล่า ขนาดป้อมมันยังไม่เป็นนะครับ ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแรงนะลิงมานี่ดิ ไม่โดน <coughs> ulti พลาดนะถ้า ulti โดนเมื่อกี้ ผลักสนุกนะครับ ลบ skill ขอ buff ก่อนแล้วกัน จึ๊บ ยังไงอะพี่ลิงเอาไหมโอเคเก็บ1เก็บ2เหรอ เป็นของนาตายานะเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวนะครับลอง skill นี้ดิมันจะผลักออกมาได้ไหมโอ้ได้นะครับ skill 1แล้วก็ skill 3ได้ต่อเลยนะครับโอเค เป็น skill ที่ค่อนข้าง combo กันสนุกนะ เราจะมุดน้ำไปแล้วก็อ้อมหลังศัตรูเพื่อผลักออกมาก็ได้นะผลักมาให้เพื่อนก็ได้นะครับ ถ้ามี mana ก็น่าจะเล่น support ได้นะ ถ้าแบบเป็นตัวที่ไม่ใช้ mana อันนี้สนุกเลยนะครับ สามารถเอามา support ได้นะถ้าประมาณเนี้ย Dark Slayer ให้เพื่อนก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนไม่มีตังค์นะ ตีก็ค่อนข้างแรงนะครับ สังเกตดูนะตอนนี้เลือด Dark Slayer ต่ำกว่า 40% แล้วนะอ้าว แจ้งเตือนโอเคแบบแรง พี่ลิงยังไงพี่ลิงโอเค double kill เป็นของนาตายานะเมื่อกี้ถ้าไม่ช่วยนี่นาตายาตายนะ ไป พุ่งแล้วก็ ulti ไม่ถึงถ้าถึงนี่ ไม่น่าจะรอดนะ ได้ไหม เดี๋ยวนี่ก่อนเยอะเยอะเยอะโอเค หาเลือดกัน ผู้พิทักษ์ <coughs> กี้นาตายาเอ้ยเมื่อกี้ อันนี้ตกนะเมื่อกี้ อาญาตกจากบ่าแล้วนะ <coughs> แล้วก็ลืมพูดไปนะ skill ของ Billow มันก็จะดูดเลือดนะถ้าใช้โดนก็จะถูก ดูดเลือดนะ โดนแล้วก็ต้องตีนะตีแล้วก็เราจะได้เลือดคืนนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราเอามังกรก่อนแล้วกัน จุบจุบ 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 จุบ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  เมื่อไหร่จะตาย ตี ตี skill สอง skill สองอย่างเดียวจังหวะนี้ โอเค วีซอร์ดากอนเป็นของเรานะครับไม่มีใครมาแย่งนะครับสบายสบาย จังหวะนี้เดี๋ยวเราจะเปิดคาป้อมนะครับ ไปเลยแล้วกันเอาอาญาไปไหนอาญาหลุดเอ้า <laughs> ทำไมอาญาหลุดวะหรือว่าเราใช้ ulti อาญาจะหลุดเหรอไม่น่าเกี่ยวนะ อาจจะ กดผิดนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคเราเปิดให้เรียบร้อยนะให้ทีมงานเราจัดการเองนะครับ ยังไงจบได้ไหม <coughs> โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดชมคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะเล่นด้วยก็สามารถ add เพื่อนมาได้นะครับเพราะว่าแอดมินจะอัดคลิปทุกวันนะครับโอเค ของก็จะอยู่ท้ายเกมนะครับ ของเราก็จะประมาณนี้นะ rune เจาะเกราะแล้วก็เคลื่อนที่10นะครับแล้วก็เป็น rune ปกตินะครับ rune นาคอนนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับไปแล้ว
Calling out Mayday.